สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูการเขียนตามคำบอกนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานการเขียนตามคำบอกของนักเรียนที่ไม่มีนามสกุลนะคะ หรือเราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่านักเรียนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ตามแถบชายแดนไทยก็จะมีนักเรียนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกะเหรี่ยง พม่า มอญ กะหล่าง อะไรประเภทนี้นะคะ เราจะมาดูว่าอันนี้คือการเขียนตามคำบอกที่ให้นักเรียนเขียน จะเป็นครั้งที่1นะคะ หลังจากสอนอ่านไป 3 อาทิตย์นะคะ ก็จะเริ่มให้นักเรียนเขียนตามคำบอก นักเรียนที่เราสอนกันในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นนักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านการอ่านการเขียนมาก่อน จะมีอยู่บ้างก็คือ พอที่จะท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ พอที่จะท่องสระได้ แต่ว่าถ้าให้มาสอบอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกจริงๆแล้วนั้น นักเรียนไม่สามารถอ่านได้นะคะ หรือว่าถ้าเราหยิบพยัญชนะมาทีละตัว แล้วก็ให้นักเรียนอ่านนี้ นักเรียนก็จะไม่สามารถทำได้เช่นกัน หรือสระก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราหยิบสระมาทีละตัว หรือชี้ให้นักเรียนอ่านทีละตัว นักเรียนก็จะไม่สามารถอ่านได้ ฉะนั้นนักเรียนที่เราสอนป.1 ในครั้งนี้ก็จะเป็นการสอนที่เริ่มตั้งแต่1ใหม่หมดเลยนะคะ เราจะใช้การอ่านทั้งหมด 3 อาทิตย์ก่อน เพื่อให้นักเรียนรู้จักพยัญชนะสระตัวต่างๆ และฝึกผสมคำก่อนนะคะ อ่านย้ำๆซ้ำๆทวนๆทุกๆวัน จึงค่อยฝึกให้นักเรียนเขียนตามคำบอกนะคะ นี่คือผลงานของนักเรียนในครั้งแรกนะคะ ลองไปดูต่อ เมื่อนักเรียนผิดนะคะ นักเรียนก็จะผิดค่อนข้างเยอะมาก ก็จะถูกเพียง2คำเท่านั้นนะคะ อันนี้เมื่อนักเรียนผิดก็จะให้นักเรียนแก้นะคะ แก้คำผิดลงไป สังเกตได้ว่าการเขียนของนักเรียนนะคะ ยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ นี่เป็นการเขียนตามคำบอกครั้งที่2นะคะ ก็จะถูกแค่2คำเช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อนักเรียนผิดเราก็จะให้นักเรียนแก้คำผิดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็ครูจะเขียนคำที่ถูกต้องไว้ให้นะคะ แต่ว่านักเรียนก็จะแก้คำผิดแบบผิดเหมือนเดิมอยู่ดีนะคะ เขาแก้มาก็ยังผิดอยู่ เราก็จะให้เขาแก้อีกค่ะ แก้อีกจนถูกต้องนะคะ นี่ค่ะ เขียนตามคำบอกครั้งที่3 สังเกตว่านักเรียนจะถูกมากขึ้นนะคะ จะเริ่มถูก6คะแนนแล้ว แต่ว่าคำที่ให้นักเรียนเขียนนะคะ จะเป็นคำง่ายๆอยู่อะค่ะ คำที่ผสมกับสระ แล้วยังไม่มีตัวสะกดนะคะ พวกนี้ก็จะฝึกให้นักเรียนอ่านซ้ำๆย้ำๆทวนๆ แล้วค่อยมาเขียนตามคำบอกนะคะ นี่คือผลงานในครั้งที่4ค่ะ ก็จะยังผิดมากอยู่ สังเกตว่าตรงนี้ที่ถูกเยอะก็คือเขียนตามคำบอกคำที่ผสมสระพยางค์เดียว อันนี้จะเป็นพยางค์เดียวนะคะ แต่อันนี้พอเริ่มสองคำ นักเรียนก็จะผิดเยอะ นะคะ ผิดเยอะเหมือนเดิมอีก ตรงนี้จะเริ่มเขียนเป็นประโยคแล้วค่ะ มีคำสลับกับประโยคเขียนคละคละกันนะคะ หลายๆสระรวมกัน สังเกตว่านักเรียนก็จะผิดเยอะนะคะ และนี่ค่ะ ให้นักเรียนแก้คำผิด นี่ค่ะ ให้เขาแก้คำผิดอย่างนี้ในทุกๆครั้งนะคะ แล้วก็จะเริ่มให้เขาเขียนใหม่ นะคะ เราจะเริ่มให้เขียนไปทีละสระ เราสอนสระอี ก็จะให้นักเรียนเขียนตามคำบอกสระอีนะคะ พอสอนสระอู ก็จะให้เด็กนักเรียนเขียนตามคำบอกของสระอูนั่นเอง นี่นะคะ สังเกตว่าตรงนี้นักเรียนจะถูกมากขึ้นนะคะ เป็นคำสองพยางค์ ครั้งที่7 นักเรียนจะเริ่มเขียนตามคำบอกได้ถูกมากขึ้นแล้ว นะคะ นี่คือนักเรียนคนเดิมนะคะ ที่เราสอนเริ่มต้นจากศูนย์ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเริ่มเป็นคำที่ยาวขึ้นนะคะ เป็น3พยางค์ นักเรียนก็จะเขียนผิด ทั้งหมดเลย นะคะ เราก็จะให้นักเรียนซ่อม คือการแก้คำผิดมาส่งนั่นเอง เมื่อผิด1คำ จะแก้มาทั้งหมด5ครั้งด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ แก้มาทั้งหมด5ครั้ง ครั้งต่อไปที่เขาเขียน อันนี้มาดูฝั่งนี้นะคะ พอเป็นครั้งที่11คำ ไปดูคำค่ะ จะเป็นคำที่ มี3คำหรือเป็นประโยคแล้ว และก็จะมีคำที่มีตัวสะกดด้วยนะคะ อย่างเช่นกออีนอกินนะคะ เนี่ยค่ะกออีนอกิน ก็จะเริ่มมีตัวสะกดแล้วนะคะ จมูก จอมออูกอจมูก ชออะนอฉัน ทอเอาเท้าทำให้โทเท้าทอเธอ ปออากอปาก คำเหล่านี้จะเป็นคำที่ยากขึ้นไป นะคะ ยากขึ้นไปอีกหนึ่งระดับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เราจะให้นักเรียนเรียนแบบคละๆกันค่ะ ทุกๆปีที่ผ่านมาเคยจะเรียนแบบสอนแบบสระล้วน นะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ กว่านักเรียนจะอ่านจบทุกสระ สระอัวสระเอีย อะไรพวกนี้ก็ ประมาณปลายปี ภาคเรียนที่2พอดี แล้วเมื่อสอบ RT นักเรียนมีการสอบ มีผลการสอบที่ดีนะคะ แต่ว่า คำที่ผสมสระยากๆ เขาก็จะยังอ่านได้ไม่ดีนะคะ คราวนี้ก็เลยสอนรวมๆค่ะ เราทำชุดแบบฝึกมาต่างหากนะคะ เรามีชุดแบบฝึกทั้งหมด4เล่มด้วยกันที่ให้นักเรียนฝึกนะคะ เอาไว้คราวหลังเราจะไปพูดถึงแบบฝึกที่เราให้นักเรียนฝึกกันนะคะ นี่ค่ะ พอเป็นคำยากๆ สังเกตไหมคะว่านักเรียนจะกลับไปผิดหมดอีกครั้ง พักผ่อน มือ บ้านเมือง บ้านเรือน โรงเรียน ครอบครัว คุณค่านะคะ อันนี้คำจะเริ่มยากกว่าเดิมแล้ว ตรงนี้ก็จะมาจากแบบฝึกอ่านที่เราคัดคำนะคะ มาให้นักเรียนฝึกอ่านนั่นเอง เพื่อเวลานักเรียนสอบ RT นักเรียนเจอคำเหล่านี้ นักเรียนก็จะได้อ่านได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาคำที่ผสมกับสระอย่างเดียวเท่านั้น อันนั้นจะฝึกให้นักเรียนอ่านหนังสือได้เก่ง แต่ว่าเมื่อนักเรียนสอบอ่าน ซึ่งจะเป็นคำที่มีคำเหล่านี้ปนเข้ามานักเรียนจะอ่านไม่ได้ เนี่ยค่ะ ก็แก้เหมือนเดิม ให้นักเรียนแก้ไปนะคะ นี่ อันนี้ก็ผิดหมด ผิดหมดเลย พอเจอคำยากๆ เขาก็จะเขียนผิดหมด แก้คำผิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ครูก็จะตรวจให้เขาแบบนี้ทุกๆวัน เขียนคำที่ถูกต้องไว้ให้เขา นี่ค่ะ คราวนี้จะเริ่มถูกมากขึ้นละ จากผิดหมดก็จะเริ่มถูกมากขึ้นนะคะ ครั้งนี้ก็จะมีเขาได้คำว่าอะไรบ้าง ฝาชี มาหา ทาสีนะคะ ประเภทนี้ นี่ก็มาจากแบบฝึกอ่านเหมือนกัน ชุดอ่านคำนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นครั้งที่ 16 นักเรียนยังเขียนผิดมากอยู่ คำก็จะมีคำที่ยากๆขึ้นไปนะ มีอักษรนำนะคะ มีคำที่สะกดยากๆนะ ไม่ตรงตามตัวมาตราตัวสะกดก็มี เราคละคำมาให้เด็กหมดเลย เพื่อให้นักเรียนฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียน นี่ค่ะ ก็จะแก้คำผิดไป สังเกตว่านี่พอเป็นครั้งที่ 17 คำยากๆเช่นเดิมค่ะ นักเรียนเริ่มถูกขึ้นแล้วนะ เริ่มถูกมากขึ้นนี่คำที่ผิดเขาก็จะแก้คำผิดมาแบบนี้ และอันนี้ครั้งล่าสุดนะคะ ที่นักเรียนเขียน ก็จะถูกทั้งหมด 7 คำด้วยกัน สังเกตไหมคะ อันนี้นี่คำที่มีตัวสะกดกออีนอกิน ขออาขาจอมออูกอจมูกชออะนอฉันตออาตาทอเอาเทาทอไม่โทเท้าเขาเริ่มเขียนได้แล้ว จากตอนแรกๆที่เขาเขียนผิดอยู่นะคะ เขาก็จะเริ่มเขียนได้แล้ว นี่ปออากอปากมีตัวสะกด ก็จะเขียนได้แล้วเช่นกัน แต่พอเราเจอคำที่เป็นพยัญชนะต้น2ตัวนักเรียนยังไม่ได้นะ ก็จะฝึกอ่านต่อไป ครั้งต่อไปพอให้มาเขียนตามคำบอกต่อ เราก็จะดูว่านักเรียนมีพัฒนาการที่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้คือเด็กอ่อนที่สุดในห้องนะ ก็คือมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในระดับนี้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ